ก็จะมาเล่น Roblox แต่แต่ผมยังไม่ได้สมัคร ไม่รู้ทำยังไง โอเคมก็มาเล่นดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่า โอ้ย โทรศัพท์จะไม่ค่อยดีหน่อยครับ มันก็ดีแหละครับ แต่ว่ามือมันลื่น โอเคเราเข้ามาในเกมแล้ว ขอโทษ เล่นอะไรดีครับ ดูต่อ อี พี สอง